แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวสำหรับรถยนต์ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux ความยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คำครอบคลุมเรื่องดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายโดยไม่มีหัวข้อหรือฉากตามคำขอ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาถึงพร้อมการปรับโฉมและอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ยกระดับมาตรฐานรถกระบะให้สูงขึ้นกว่าเดิมอีกขั้น ทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและระบบความปลอดภัยเพื่อรองรับทุกความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ งานหนักหรือลุยออฟโรด Hilux รุ่นใหม่ก็พร้อมตอบโจทย์อย่างครบถ้วน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง ดุดันและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าใหม่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ เสริมด้วยลวดลายโครเมียมและสีดำเงา ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่ปรับอัตโนมัติตามทิศทางพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นในเวลากลางวัน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้มุมปะทะด้านหน้าเพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับการลุยทางออฟโรดโดยไม่ต้องกังวลว่าจะกระแทกง่ายๆ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูพุ่งและแน่นหนา เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของรถกระบะที่พร้อมใช้งานจริง ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วในรุ่นสูงสุดมีลายใหม่ที่ดูทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและระบบพับปรับไฟฟ้า หลังคามีราวแร็กติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน บันไดข้างเสริมความสะดวกในการขึ้นลงตัวรถ รวมทั้งประตูที่เปิดกว้างและแข็งแรงเหมาะสำหรับทุกการใช้งาน ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา ฝาท้ายเปิดปิดนุ่มนวลด้วยระบบช่วยผ่อนแรงในบางรุ่น พื้นที่กระบะท้ายออกแบบให้รองรับน้ำหนักได้สูง พร้อมช่องเกี่ยวและจุดยึดสัมภาระหอลายจุด พื้นปูกันลื่นช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขนของ กระบะมีไฟส่องสว่างช่วยเพิ่มความสะดวกในเวลากลางคืน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับดีไซน์ให้ดูพรีเมียมและสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานยุคใหม่มากยิ่งขึ้น คอนโซลกลางออกแบบให้ใช้งานสะดวก ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch และโครเมียม เพิ่มความหรูหราหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบเสียงคุณภาพจาก เจ บี แอล ในรุ่นสูงสุดเสริมด้วยลำโพงรอบคันให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนังคุณภาพดีมีปุ่มควบคุมเสียงโทรศัพท์และระบบความปลอดภัยแบบครบครันเรือนไมล์ดิจิทัลผสมอนาล็อกที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันความเร็วรอบเครื่องยนต์หรือโหมดการขับขี่เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ในรุ่นสูงสุด รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี ติดตั้งอย่างครบถ้วน Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วแต่รุ่นย่อยระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี แบบพาร์ทไทม์ที่สามารถเลือกเปลี่ยนโหมดได้ทันทีด้วยสวิตช์หมุน ทำให้ขับขี่ได้คล่องตัวทั้งในเมือง ทางเรียบหรือทางวิบาก ระบบกันสะเทือนของ Hilux สองพันยี่สิบห้า ด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนแบบ Heavy Duty ช่วยให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี และยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาแดกทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้มากยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ สำหรับระบบความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจนโดยติดตั้ง Toyota Safety Sense มาให้ในหลายรุ่นย่อยซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบอ่านป้ายจราจรและแจ้งเตือนบนหน้าจอ ระบบตรวจจับคนเดินถนนในเวลากลางคืน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบทำได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านราคา Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานขับเคลื่อน สอง ล้อแบบเกียร์ธรรมดา ส่วนรุ่นกลางจะอยู่ในช่วง เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ซึ่งจะได้อุปกรณ์ภายในครบถ้วนและสมรรถนะเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้น สำหรับรุ่นสูงสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมระบบความปลอดภัยแบบเต็มรูปแบบจะมีราคาสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้ราคาจะแตกต่างกันไปตามออปชั่น ตัวถังและอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ สิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux รุ่นนี้โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความแกร่งในแบบรถกระบะเข้ากับความสะดวกสบายในแบบรถ เอส ยู วี ทำให้ใช้งานได้หลากหลายทั้งงานหนักงานขนของหรือใช้ในชีวิตประจำวัน Hilux สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับทั้งครอบครัว พ่อค้าแม่ค้าหรือสายลุยที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ Toyota Hilux ยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดรถกระบะ ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานการบำรุงรักษาง่ายและเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไม่เพียงแต่ปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์และสมรรถนะ แต่ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและความปลอดภัย ทำให้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองและควรค่าต่อการเป็นเจ้าของ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุย ทนทานขับสนุกและดูดีในทุกมุมมอง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และแน่นอนว่ามันพร้อมที่จะตอบโจทย์ทั้งในชีวิตการทำงานและไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาไทย Thailand Language หรือแบบตัดให้สั้นลงแจ้งได้เลยครับผมพร้อมปรับตามต้องการ